วันนี้นะคะมาเป็นการซ้อมเดินเขาขึ้นลง Khao Chalak ทาง Route A นะคะ ก่อนที่จะไปเดินขึ้น TMB นะคะ มาลองรองเท้ากันก่อน
วันนี้มาทดสอบนะคะรองเท้า แล้วก็การเดินขึ้นเขานะ ว่ามันเป็นอย่างไร ตอนนี้ความชันอยู่ที่ ไม่รู้ แต่เหนื่อยแล้ว
ตอนที่มานะคะเป็นวันเสาร์ช่วงประมาณ
โอ้ผีเสื้อดำ
11โมงครึ่งไม่มีใครมาแล้วค่ะ ก็จะมีอยู่ประปรายมากเลย ทุกคนซ้อมน่าจะเป็นช่วงเช้ากัน ถ้าเรามาช่วงนี้ก็
น้องกำลังตามมาไหม
เรียกว่าเงียบๆค่ะ โชคดีมากเลยนะคะ วันนี้อากาศดีไม่มีแดดค่ะ แล้วก็แดดร่มลมตกนะคะ มีน้องหมามาเดินเป็นเพื่อนตลอดเส้นทางค่ะ ก็เข้าใจว่ามันมีหลาย route นะคะ วันนี้เรามาที่ Route A ก่อนแล้วกะว่าพรุ่งนี้จะไปอีก route นึงค่ะ เส้นทาง Route A นะคะ ขาขึ้นก็น่าจะสัก 2 กิโลกว่าๆขึ้นลงก็ตกประมาณ
ตอนนี้เป็นเวลา
4 กิโลครึ่งค่ะ
เที่ยงวันนะคะ
ทางเดินเป็นพื้นคอนกรีตแบบนี้ตลอดเส้นทางเลยค่ะ
แล้วก็ ถือว่าอากาศดีมากเลย เหมือนจะมีฝนปล่อยๆ แต่ว่าไม่ได้ตกเยอะ เราก็เดินอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะ สบาย ไหม
จริงๆ ใครมาเดินนะคะ อยากให้เตรียมน้ำขึ้นมาด้วยให้เพียงพอนะคะ เพราะว่าด้านบนไม่มีน้ำขายนะคะ พอเห็นศาลเจ้าพ่อหมื่นผาก็รู้เลยว่าจะถึงแล้วที่จุดชมวิวด้านหน้านะคะ พอถึงข้างบนนะคะ ก็จะมีเก้าอี้มานั่งนี่ก็นั่งก่อนเลยค่ะ มันร้อนแล้วก็เหนื่อยนะคะ ก็กินน้ำกันไป และเราก็ได้รูปนี้มาค่ะ วิวข้างบนเย็นสบาย
ถึงข้างบนแล้ว
และเราก็เดินลงกันนะคะ
ตอนลง
เราลงนี่เร็วเลย
แท้จริงนะ
Khaochalak ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เหมาะกับการออกกำลังกายใกล้ๆกรุงเทพ